สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Origin นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่เปิดอยู่ณปัจจุบันนี้ วันนี้เราก็มี คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆที่ได้เล่นใน เซิร์ฟเวอร์ที่เปิดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับได้ทราบกัน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูพร้อมกันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวสถาบัน สถาบัน BD อ่ะ ขอขอพูดตัวย่อตามทีมงานแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้แหละว่าตัวเต็มมันคืออะไรนะ สถาบัน BD แห่งนี้นะครับมันก็อธิบายได้ง่ายๆคือ เป็นไกด์แนะนำนะครับแนะนำสายอาชีพที่ ผู้เล่นกำลังเล่นอยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็จะเป็นไกด์พื้นฐานนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ตัว BD Guide ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็เข้ามากดตรงดาวสี่แฉกตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมาเยอะแยะนะครับเราก็ไป ดูที่ตัว BD นะครับ BD ตรงไอคอนล่าสุดตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป เมื่อเราเข้ามาในสถาบัน BD แล้วนะครับ ผมก็จะขออธิบายทีละฝั่งละกันนะก็คือว่าการแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับโดยจะเริ่มต้นทางฝั่งซ้ายของจอก่อนนะครับที่เป็นรูป Profile Picture ของ อาชีพต่างๆนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเนี้ย ในเกม Ragnarok Origin นะครับ มันมีถึงอาชีพอะไรนะ ยกตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วตอนนี้นะครับก็จะเป็น อาชีพของสายเมจนะครับ ที่แบ่งเป็นคลาส สองขีดหนึ่ง แล้วก็คลาส สองขีดสอง นะครับ ในส่วนคลาส สองขีดหนึ่ง นะครับก็จะมี วิสาแล้วก็ไฮวิสานะครับในส่วนของคลาส สองขีดสอง ก็ จะมี เสกนะครับแล้วก็ Professor นะครับ ในส่วนสล็อตสุดท้ายก็จะต้องรอให้ทีมงานอัปเดต นะครับ ในคลาสต่อไปก่อนนะครับมันถึงจะขึ้นมาแสดงผลให้เราได้เห็นนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูในส่วนของด้านล่างกันก่อนนะครับ มันก็จะมีอธิบายไว้อย่างเช่น รูป ตรงกลางนี้นะครับที่เป็นรูปดวงดาวนะครับ ดวงดาวพระจันทร์เสี้ยวนะครับแล้วก็ดวงจันทร์ตรงนี้นะ อ่ะเราก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึง ตารางธาตุนะครับแพ้ธาตุชนะธาตุนะครับบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับที่เป็นรูปดาบรูปค้อน รูปโล่นะครับตรงนี้ก็ จะแสดงผลเกี่ยวกับ อาวุธนะครับ อาวุธต่างๆที่ใช้โจมตีขนาดนะครับ โจมตีขนาดไหนเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างเราก็สามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของรูปหอคอยตรงนี้นะครับ มันจะให้เข้าไปที่ Training Ground แต่เดี๋ยวเอาไว้พูดภายหลังละกันนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนประกอบของหน้าจอมันให้หมดกันก่อนนะครับ เราดูฝั่งซ้ายกันไปแล้วนะครับทีนี้มาดูทางฝั่งขวากันบ้างนะครับ ทางฝั่งขวามันก็จะเป็นข้อมูลแนะนำรายละเอียด นะครับการเล่นเบื้องต้นนะครับจากทีมงานนะ ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ข้อมูล skill นะครับข้อมูล คุณสมบัติต่างๆนะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านล่างเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill skill ที่ทีมงานแนะนำเนี่ย เอ่อก็จะแนะนำให้เล่นสายไฟก่อนนะครับสำหรับ อาชีพสายอาชีพ mage นะครับที่ผมเลือกอยู่ณ ตอนนี้นะครับ ส่วน แถบข้อมูลหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นการแนะนำว่าให้ตัว skill ของ อาชีพ mage นะครับตรงนี้ มันเหมาะสม ในการใช้งานอะไรบ้างนะครับ นะครับอย่างเช่น ใช้ส่วนตัวเนี่ยใช้ส่วนตัวก็คือการฟาร์มการตี monster ทั่วๆไปนะครับ การลง dungeon เป็นปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้ใหญ่ปาร์ตี้เล็ก การใช้ใน กิจกรรม Daily นะครับ Daily Quest ก็คือ quest รายวันนะครับ หรือการลง Challenge ต่างๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตีบอสเป็นต้น พี วี พี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ตรงคุณสมบัติใน ในด้านล่างนี้นะครับที่เป็นคุณสมบัติหกเหลี่ยมนะ ทีมงานก็จะแนะนำว่าเออไอสายเนี้ย นะครับ มันเหมาะใช้ในด้านใดมากที่สุดนะครับสำหรับตัวหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์สวมใส่นะครับไม่ว่าจะเป็น อาวุธ Armor เสื้อเกราะรองเท้าการ์ดเฟืองนะครับก็จะมีการแนะนำด้วยทางด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ ทีมงานก็ จะทำการแนะนำข้อมูลไว้นะครับนะ อ่ะในส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้เล่นที่จะต้อง อัพนะครับก็จะมีค่า int นะมี int มีพลังโจมตีเวทมนต์ นะครับมี เอ่อระยะเวลาการไล่เวทมนต์นะครับเป็นสามคุณสมบัติสำคัญที่ทีมงานแนะนำไว้นะครับ ในส่วนของคำอธิบายตรงนี้ก็ข้ามไปละกันต่อมานะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับอ่ะ อันนี้ทีมงานก็จะแนะนำมาคร่าวๆนะครับก็จะเป็นอาวุธ นะครับ อาวุธระดับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อเกราะตรงนี้นะครับ นะเสื้อเกราะผ้าคลุมรองเท้า ก็จะเป็นระดับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับต่อมาก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับทีมงานก็แนะนำ เป็นสองตัวนี้นะครับอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเฟืองนะ นี่อันนี้ทีมงานก็จะแนะนำไว้นะครับว่า ใช้เฟืองอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดนะอันนี้ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับในส่วนของการ์ดนะ สำหรับรายละเอียด ในส่วนของ ด้านขวาของจอนะครับที่เป็นการแนะนำไกด์ นะครับ ของอาชีพนะครับในส่วนของเรื่อง skill แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไป ให้ดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นของ เอ่อ ไทยวิสานะครับอ่ะอันนี้ทีมงานก็แนะนำเป็นสามสายนะครับสาย Meteor สาย Gravity นะครับแล้วก็สาย Magic Catcher นะครับ อ่าคุณสมบัติด้านล่างตรงหกเหลี่ยมก็จะแตกต่างกันไปนะครับในการใช้งาน อ่า ทีนี้เรามาดูของ Magic Catcher กันก่อนละกันนะครับอุปกรณ์สวมใส่ ทีมงานแนะนำอะไรบ้างนะครับ ดูคุณสมบัติก่อนละกันพวก status นะครับ ทีมงานก็จะแนะนำ int นะครับ เอ จี ไอ พลังโจมตีเวทมนต์แล้วก็ Attack Speed นะครับสี่ตัวหลักนะครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับสายเมื่อกี้นะ เฟือง เฟืองอันนี้ทีมงานก็จะแนะนำแตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการ์ดนะ อ่ะอันนี้นะครับการ์ดที่ทีมงานเขาได้ทำการแนะนำไว้นะครับ อ่ะสำหรับสาย Magic Catcher ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราอยากจะไปดูอาชีพอื่น เราต้องไปดูตรงไหนนะครับเราก็มากดที่ลูกศรนะครับลูกศรสีชมพูตรงฝั่งจอทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะมี Profile Picture นะครับ ของอาชีพต่างๆขึ้นมานะครับ นะ เราอยากจะไปดูอาชีพไหนนะครับเราก็กดเลือกได้เลยนะครับสมมติว่าเราอยากจะไปดูอาชีพนักดาบนะครับก็กดเข้าไปนะครับ เนี่ยเราก็กดดูนะครับมันก็จะแสดงผลของอาชีพนักดาบขึ้นมานะครับไม่ว่าจะ แนะนำ skill นะครับคุณสมบัติอื่นๆนะครับรวมถึงอุปกรณ์สวมใส่นะครับมันก็จะมีครบถ้วนนะ สำหรับระบบนี้นะครับไอตัวสถาบัน BD นะครับของทีมงานตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นข้อมูลไกด์คร่าวๆนะครับที่ทีมงานเขาได้ แนะนำให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็เหลืออีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดูกันนะครับ ก็เป็น ไอคอนตรงหอคอยรูปดาบตรงนี้นะครับ นะตรงนี้นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะมันก็จะสอบถามว่า เราต้องการไปที่ Training Ground หรือเปล่านะครับอ่ะเราก็กด ตกลงยืนยันไปนะครับ ตัวระบบเกมนะครับก็จะวาร์ป จะวาร์ปเราไปอีกแผนที่หนึ่งนะครับเป็นแผนที่ Training Ground นะครับในการทดสอบ skill อะไรต่างๆนะ นี่เราก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เลือก เป็นเอ่อ เอ็ม วี พี ได้ด้วยนะครับ อ่ะมันก็จะมี เอ ไอ นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน เอ็ม วี พี ได้นะ เอากามนะครับนี่มันก็จะเปลี่ยนมาให้นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นอะไรธาตุน้ำนะครับรายละเอียดตรงนี้บอกครบถ้วนนะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ของจอตรงนี้ก็ น่าจะเป็น damage นะ เอ่อ damage ที่เราทำได้นะครับ เราก็ฟื้นมาแล้วนะครับอ่ะ นี่นะครับอันนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างใน training ground เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการแนะนำในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ สถาบัน BD หรือข้อมูลไกด์ของอาชีพต่างๆนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ หากมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันต่อไปนะครับขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ